ตี๋ใหญ่เรื่องราวของอาชญากรผู้เป็นตำนานณวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บนถนนลูกรังสายหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร ความเงียบเข้าปกคลุมหลังสิ้นเสียงปืนที่ดังราวกับพายุ รถสองแถวสีฟ้าขาวพรุนไปด้วยรูกระสุนจากปืน เอ็ม สิบหก ท่ามกลางไทยมุงที่ถูกตำรวจกันให้อยู่ห่างๆ ปรากฏร่างของชายคนหนึ่งครับที่ฟุบอยู่หลังพวงมาลัย ชายผู้นั้นคือ นายกรประเสริฐช่างเขียนหรือที่คนทางประเทศรู้จักในนาม ตี๋ใหญ่ อาชญากรหมายเลขหนึ่งตามหมายจับของกรมตำรวจครับ ปฏิบัติการของตำรวจในวันนั้นควรจะเป็นบทสุดท้ายของจอมโจรผู้นี้นะครับ ทว่ามันกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานที่จะท้าทายกระสุน กาลเวลาและแม้กระทั่งความตาย รายงานฉบับนี้จะเจาะลึกเพื่อตอบคำถามสำคัญ ตี๋ใหญ่ตัวจริงคือใคร จากลูกชาวสวนกลายมาเป็นจอมโจรขมังเวทได้อย่างไร และเหตุใดที่สี่ทศวรรษหลังจุบจดอันรุนแรงของเขาเรื่องราวของตี๋ใหญ่ยังคงวนเวียนอยู่ในจินตนาการของสังคมไทยไม่เสื่อมคลาย ปฐมบทแห่งอาชญากรนะครับ ลูกชาวสวนที่มีชื่อว่าตี๋ใหญ่จริงๆแล้วมีชื่อจริงว่ากรประเสริฐช่างเขียนนะครับเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่ตำบลดอนไผ่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี เดิมทีเขามีชื่อว่าไพโรจน์นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นกรประเสริฐในภายหลัง เขาเป็นบุตรชายคนโตในจำนวนพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนนะครับของครอบครัวที่ยึดอาชีพทำสวน บันทึกและคำบอกเล่าจากคนใกล้ชิด ต่างยืนยันตรงกันว่าในวัยเด็กนั้นตี๋ใหญ่เป็นเด็กหนุ่มที่มีนิสัยสุภาพเรียบร้อย พูดจาดีและหน้าตาดีด้วยนะครับ ภาพลักษณ์ของเด็กหนุ่มผู้สุภาพจากครอบครัวชาวสวนนี่เองที่สร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับภาพของอาชญากรโหดเหี้ยมที่เขาจะกลายเป็นในเวลาต่อมา ความแตกต่างสุดขั้วนี้ไม่ได้เป็นเพียงรายละเอียดทางชีวประวัตินะครับแต่มันคือหัวใจของปริศนาที่ทำให้เรื่องราวของเขานั้นน่าติดตามมันบังคับให้เราเนี่ยต้องตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ การที่เรื่องราวเริ่มต้นจากภาพของเด็กดีที่เดินหลงทางผิด ไม่เพียงสร้างโศกนาฏกรรมส่วนบุคคลแต่ว่ายังเปิดพื้นที่ให้สำรวจปัจจัยทางสังคม และเศรษฐกิจนะครับที่ผลักดันให้เขาต้องเลือกเส้นทางนั้นซึ่งเป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์อาชญาวิทยามักหยิบยกขึ้นมาพิจารณา เรื่องราวของเขาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของคนเลวโดยกำเนิดนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของระบบที่ล้มเหลวในการประคองเด็กดีคนหนึ่งไว้บนเส้นทางที่ถูกต้องนะครับ เมื่อเส้นทางเบี่ยงเบนนะครับ ก้าวแรกสู่โลกนอกกฎหมายเส้นทางชีวิตของตี๋ใหญ่ก็เริ่มเข้าสู่แวดวงอาชญากรรมอย่างเต็มตัว ในช่วงปีพอศสองพันห้าร้อยสิบหกถึงสองพันห้าร้ ยี่สิบสี่ การวิเคราะห์จากมุมมองของอาชญาวิทยาก็ชี้เห็นว่าตี๋ใหญ่เป็นผลผลิตของสภาพแวดล้อม เขาถูกผลักดันเข้าสู่เส้นทางนี้จากปัญหาภายในครอบครัวนะครับ ประกอบกับการขาดโอกาสทางการศึกษาและสังคมที่เท่าเทียม การเลือกเดินบนเส้นทางสายโจรจึงเปรียบเสมือนการตัดสินใจที่เขาไม่สามารถหวนกลับได้อีกครับ การมองว่าอาชญากรรมคือทางเลือกในสภาวะที่ทางเลือกอื่นนั้นตีบตันทำให้เรื่องราวของตี๋ใหญ่ซับซ้อนกว่าแค่การต่อสู้ระหว่างธรรมะและอธรรม มันได้นำเสนอสังคมไทยในยุค เจ็ดสิบ ขึ้นมาในฐานะของตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งครับ เรื่องราวของเขายังกลายเป็นภาพสะท้อนของปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม และความยุติธรรมที่เข้าไม่ถึงคนบางกลุ่ม ตี๋ใหญ่นะครับ ในมุมมองนี้จึงไม่ใช่แค่ผู้ร้ายแต่ว่าเป็นบุคคลน่าเศร้าครับ ผู้เป็นอาการของโรคร้ายที่กัดกินสังคมในภาพใหญ่เลยครับ ตำนานก่อเกิดณแดนเหนือนะครับ การหลบหนีจากรถไฟ ชื่อเสียงของตี๋ใหญ่โด่งดังเป็นพลุแตกครับหลังจากที่การปล้นร้านทองครั้งใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีการกวาดทองรูปพรรณไปได้มูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาท ถือว่าเป็นจำนวนเงินมหาศาลในยุคนั้นนะครับ ต่อมาในปีพอศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับเขาถูกจับกุมในคดีปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์ย่านภาษีเจริญ การจับกุมครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ตำรวจได้พิมพ์ลายนิ้วมือและถ่ายรูปทำประวัติอาชญากรรมของเขาไว้ได้อย่างเป็นทางการครับ ตำรวจได้อายัดตัวตี๋ใหญ่เพื่อนำไปสอบคดีปล้นทองที่เชียงใหม่นะครับโดยที่ว่ามีการตีตรวนแล้วก็มีการควบคุมตัวอย่างแน่นหนาบนขบวนรถไฟ แต่แล้วในคืนวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พอศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับระหว่างที่รถไฟวิ่งผ่านสถานีตะพานหินดงตะขบจังหวัดพิจิตร ตี๋ใหญ่แซงทำเป็นขอเข้าห้องน้ำครับก่อนที่จะอาศัยจังหวะนั้นปีนออกทางหน้าต่างแล้วก็กระโดดหนีลงจากรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่หายไปในความมืดเลยครับ เหตุการณ์นี้นะครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เปลี่ยนสถานะของเขาจากอาชญากรที่ถูกจับกุมกลายเป็นบุคคลลึกลับที่ราวกับมีอำนาจพิเศษ การหลบหนีที่ดูจะเป็นไปไม่ได้นี้ได้สร้างภาพลักษณ์ของจอมโจรที่เหนือมนุษย์ สำหรับตำรวจนะครับมันคือความล้มเหลวในการควบคุมตัว แต่สำหรับสาธารณชนแล้วมันคือเครื่องยืนยันว่าตี๋ใหญ่นั้นไม่ใช่คนธรรมดาครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของตำนานจอมโจรขมังเวท ที่ผู้คนเนี่ยกล่าวขานกันนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ รัชสมัยของจอมโจร ตรงนี้นะครับเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย การวิพากษ์ของตัวตนอาชญากรตี๋ใหญ่นั้นสร้างภาพลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองขึ้นมาอย่างชัดเจนครับซึ่งกลายเป็นภาพจำที่ผู้คนจดจำได้ทันทีเลย เครื่องแบบประจำตัวครับ เขามักจะมีการแต่งกายด้วยเสื้อเชิ้ตลายสก๊อตกางเกงยีนลีวาย สวมแว่นตาดำเรแบนแล้วก็รองเท้าผ้าใบคอนเวิร์ส การแต่งกายนี้ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นแบรนด์ครับที่ทำให้เขานั้นโดดเด่นแล้วก็น่าจดจำในหน้าสื่อครับ วิธีการนะครับเขามีชื่อเสียงในด้านของความโหดเหี้ยมมักจะมีการสังหารเจ้าทรัพย์และก็ข่มขวัญด้วยเสียงที่น่ากลัว ในขณะเดียวกันนะครับเขาก็เป็นคนฉลาดรอบคอบและก็ขี้ระแวงอย่างยิ่งด้วยนะครับ ความหวาดระแวงครับเรื่องเล่าอันโด่งดังคือวิธีการนอนของเขาที่จะมีการจุดธูปหนีบไว้ที่นิ้วเท้า เมื่อธูปไหม้จนหมดดอกแล้วก็จี้ผิวหนังเขาก็จะมีการตื่นขึ้นและก็ย้ายที่หลบซ่อนทันทีเรื่องเล่านี้นะครับเพียงเรื่องเดียวสามารถที่จะมีการสรุปวิถีชีวิตทั้งหมดของเขาไว้ได้เลยนะครับนั่นคือชีวิตที่ต้องระแวดระวังอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยได้พักผ่อนอย่างแท้จริงเลยครับ อาจจะโดยตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตาม ตี๋ใหญ่ได้สร้างภาพลักษณ์ของตนเองที่น่าสะพรึงกลัวเป็นที่จดจำแล้วก็มีความเป็นภาพยนตร์สูงซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้เรื่องราวของเขานั้นถูกนำไปเล่าขานต่ออย่างไม่รู้จบเลยครับ ปริศนาโรบินฮูดส่วนหนึ่งของตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาคือภาพลักษณ์ของตี๋ใหญ่นะครับในฐานะโจรคุณธรรมครับ ผู้ที่ปล้นเฉพาะคนรวย มีเรื่องเล่าว่าเขาจะนำทรัพย์สินส่วนหนึ่งที่ปล้นมาได้ไปวางทิ้งไว้หน้าบ้านของคนจนที่เคยช่วยเหลือเขาเอาไว้ ทว่าภาพลักษณ์นี้นะครับก็ขัดแย้งโดยสิ้นเชิงครับกับรายงานของทางการที่ระบุถึงความโหดเหี้ยมแล้วก็การฆ่าเจ้าทรัพย์อย่างไม่เลือกหน้า ความขัดแย้งระหว่างสองภาพลักษณ์นี้ก็คือฆาตกรเลือดเย็นกับจอมโจรคุณธรรมคือแกนกลางของตำนานตี๋ใหญ่ การดำรงอยู่ของเรื่องเล่าแบบโรบินฮูด สะท้อนเห็นถึงความต้องการของสังคมในยุคนั้นครับที่โหยหาวีรบุรุษนอกกฎหมายผู้ท้าทายระบบที่ไม่เป็นธรรมเรื่องเล่านี้นะครับช่วยให้สาธารณชนสามารถชื่นชมอาชญากรผู้โด่งดังได้อย่างสบายใจขึ้น โดยเปลี่ยนสถานะของเขานะครับจากฆาตกรธรรมดาให้กลายเป็นผู้ทวงความยุติธรรมนอกระบบซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ย่อยง่ายและก็น่าหลงไหลกว่าความเป็นจริงอันโหดร้ายครับ ชีวิตแห่งการหลอกลวงนะครับเบื้องหลังภาพลักษณ์จอมโจรตี๋ใหญ่ก็คือชายหนุ่มหน้าตาดีมีเสน่ห์แล้วก็มีภรรยาหลายคนผู้หญิงเหล่านี้นะครับจำนวนมากไม่เคยรู้เลยว่าสามีของเขานั้นคืออาชญากรที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุดในประเทศไทยเพราะว่าเขาใช้นามแฝงในการเข้าพบพวกเธอนะครับเช่นแจ็คหรือว่าใช้ชื่อเดิมว่าไพโรจน์เขามีบุตรชายอย่างน้อยหนึ่งคนด้วยนะครับ ชีวิตของเขาต้องพึ่งพิงเครือข่ายผู้ช่วยเหลือแล้วก็ลูกน้องในแก๊งจำนวนมากครับเช่นเสือขาวแล้วก็แบ๊ชัยยศ ซึ่งบุคคลเหล่านี้มีส่วนสำคัญนะครับในวีรกรรมต่างๆของเขาตั้งแต่การปล้นไปจนถึงการแหกคุกการมีอยู่ของครอบครัวหลายครอบครัวเผยเห็นถึงความสามารถนะครับในการหลอกลวงแล้วก็การแยกแยะชีวิตแต่ละด้านของเขาได้อย่างน่าทึ่งครับแต่มันก็สะท้อนถึงราคาที่ต้องจ่ายทั้งในแง่ของสภาพจิตใจที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนคำโกหกและผลกระทบที่เกิดขึ้นกับครอบครัวที่เขาได้สร้างแล้วก็ทอดทิ้งไปในที่สุดครับ ผู้ล่าและผู้ถูกล่า เกมของเหยี่ยวดำการได้ล่าตี๋ใหญ่กลายเป็นภารกิจสำคัญของกรมตำรวจนะครับโดยเฉพาะหน่วยสืบสวนสอบสวนนครบาลเหนือหรือว่าสืบเหนือนะครับที่ขึ้นชื่อด้านฝีมือในการต่อสู้ครั้งนี้ก็มีนายตำรวจคนสำคัญนะครับก้าวเข้ามา เป็นตัวหลักหรือว่าเป็นคู่ปรับของตี๋ใหญ่นั่นก็คือ พันตำรวจเอกบรรดลตันทะไพบูลย์ผู้ได้รับฉายาว่ามือปราบเหยี่ยวดำนะครับ พันตำรวจเอกบรรดลได้รับภารกิจเสี่ยงตายในการปลอมตัวเข้าไปแฝงอยู่ในเครือข่ายของตี๋ใหญ่เป็นเวลานานกว่าห้าเดือนนะครับเพื่อล้วงข้อมูลจากภายในปฏิบัติการของเขานั้นนำไปสู่การจับกุมและก็วิสามัญฆาตกรรมลูกน้องคนสำคัญของตี๋ใหญ่ได้หลายคน ทำให้เกิดความหวาดระแวงแล้วก็ความไม่ไว้วางใจขึ้นภายในแก๊งครับ นอกจากพันตำรวจเอกบรรดลแล้วนะครับทีมไล่ล่ายังประกอบด้วยนายตำรวจฝีมือดีอีกหลายนายด้วยกันนะครับ เช่นพลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ แล้วก็ยังมีพันตำรวจโทกิติโชติแสงนินนักแม่นปืนทีมชาติผู้ถูกกำหนดให้ทำหน้าที่พลซุ่มยิงในปฏิบัติการสุดท้ายครับ การมีอยู่ของคู่ปรับที่ทัดเทียมกันอย่างทีมของพันตำรวจเอกบรรดลได้ยกระดับเรื่องราวของตี๋ใหญ่ จากการเป็นเพียงบันทึกอาชญากรรมให้กลายเป็นการขับเคี่ยวชิงไหวชิงพริบระหว่างจอมโจรและก็ยอดตำรวจ เรื่องราวการสืบสวนของเหยี่ยวดำได้สร้างอีกหนึ่งตำนานคู่ขนานที่ทำให้การไล่ล่าครั้งนี้สมบูรณ์และก็น่าติดตามยิ่งขึ้นด้วยครับ กรอบคุ้มกันของจอมขมังเวทศรัทธาและอำนาจนะครับความเชื่อที่ว่าตี๋ใหญ่นั้นเป็นผู้ที่อยู่ยงคงกระพันนั้นมีที่มาจากความศรัทธาอย่างแรงกล้าที่เขามีต่อหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครนะครับ กล่าวกันว่าตี๋ใหญ่ได้รับเครื่องรางของหลวงพ่อสุดไว้ป้องกันตัวนั่นก็คือผ้ายันรวมถึงตะกรุดยันตะก้ออันโด่งดัง ยันตะกร้อนี้นะครับเชื่อกันว่ามีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีครับแล้วก็มหาอุดสามารถป้องกันศาสตราวุธแล้วก็ปืนได้การที่ตี๋ใหญ่สามารถหลบหนีการปิดล้อมของตำรวจได้นับครั้งไม่ถ้วนถูกนำมาเป็นเครื่องยืนยันถึงอาณานุภาพของเครื่องรางเหล่านี้ ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์และก็ของขลังนี้ไม่ได้เป็นเพียงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่ว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้สาธารณชนและก็อาจรวมถึงตัวตี๋ใหญ่เองตีความเรื่องของโชคและก็เขาว่าเป็นอำนาจเหนือธรรมชาติมันได้มีการมอบกรอบคำอธิบายให้กับสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ แล้วก็เปลี่ยนสถานะของเขาจากโจรธรรมดาให้กลายเป็นจอมโจรขมังเวทนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ คมมี่ศัลยแพทย์บาดแผลแห่งตำนานครับ ท่ามกลางเรื่องเล่าถึงความคงกระพันได้มีบุคคลสำคัญ อีกคนหนึ่งครับก้าวออกมาเปิดเผยความจริงอีกด้านของเขาก็คือหมอปรีชานะครับ แพทย์ผู้เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ตี๋ใหญ่ไว้ใจถึงขนาดที่ตี๋ใหญ่เนี่ยต้องกราบเท้าเพื่อแสดงความขอบคุณครับ หมอปรีชานะครับก็เล่าว่าเขาเคยให้การรักษาตี๋ใหญ่เป็นการลับหลังจากที่ว่าเขาถูกยิงในเหตุปะทะครั้งหนึ่งเขาบรรยายถึงบาดแผลฉกรรจ์ที่แขนขวาซึ่งกระดูกแตกละเอียดจากกระสุนปืนครับ แม้ว่ากระสุนจะทะลุออกไปแต่ว่าความเสียหายนั้นหนักหนาและก็เป็นหลักฐานชั้นดีครับที่พิสูจน์ได้ว่าตี๋ใหญ่นั้นไม่ได้หนังเหนียวอย่างที่ใครๆเชื่อกันเลยนะครับ คำให้การนะครับของหมอปรีชาเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญครับที่เปิดเผยความจริงมันทำหน้าที่ทลายกำแพงแห่งตำนานแล้วก็ดึงเรื่องราวกลับสู่ความเป็นจริง คำยืนยันจากบุคคลทางการแพทย์นะครับได้ลบล้างคำกล่าวอ้างเรื่องอำนาจเหนือธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง การเปิดเผยนี้นะครับไม่ได้ทำลายตำนานลงแต่ว่าทำให้มันซับซ้อนมากขึ้นครับ มันแสดงให้เห็นว่าในขณะที่ผู้คนเนี่ยเชื่อว่าเขาเป็นอมตะตัวตี๋ใหญ่เองเนี่ยกลับรู้ดีว่าเขานั้นเป็นเพียงมนุษย์ปุถุชนที่ต้องหวาดกลัวกระสุนนัดต่อไปแล้วก็ต้องมีการแอบไปรักษาบาดแผลอย่างลับๆด้วย การหักหลังครั้งสุดท้ายและชีวิตหลังความตายของตำนาน การเดินทางครั้งสุดท้ายครับในช่วงสุดท้ายของชีวิตตี๋ใหญ่ ก็กำลังตกอยู่ในภาวะสิ้นหวังครับมีเรื่องเล่าว่าเครื่องรางของขลังชุดเดิมที่เขาเชื่อว่ามีอานุภาพสูงสุดได้ถูกเพื่อนขโมยไป เหตุการณ์นี้นะครับบีบให้เขานั้นต้องออกเดินทางครั้งสุดท้ายที่นำไปสู่จุดจบของตนเองเขามุ่งหน้ากลับไปยังจังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อเข้าพบกับหลวงพ่อสุดที่วัดกาหลงอีกครั้ง โดยหวังว่าจะได้รับเครื่องรางชิ้นใหม่มาคุ้มครอง การสูญเสียเครื่องรางเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของการสูญสิ้นโชคและก็อำนาจ การเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาจึงไม่ได้เกิดจากแผนการแต่ว่าเป็นไปเพราะว่าความร้อนรนแล้วก็สิ้นหวังโดยขับเคลื่อนด้วยความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ชมเรื่องราวรู้แล้วว่าไม่สามารถที่จะมีการคุ้มครองเขาได้อย่างแท้จริง สิ่งนี้นะครับสร้างโศกนาฏกรรมเชิงเสียดสีเขาถูกสังหารนะครับในขณะที่กำลังแสวงหาเครื่องป้องกันที่ไม่มีวันช่วยเขาได้ทำให้จุดจบของเขานั้นดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับและก็น่าเศร้าในเวลาเดียวกัน ราคาของความไว้ใจ แผนการสุดท้ายของตำรวจในการปิดฉากตี๋ใหญ่วางอยู่บนฐานรากของการหักหลังจากคนในลูกน้องคนสนิทของตี๋ใหญ่ถูกตำรวจเกลี้ยกล่อมให้เป็นสายโดยมีเงินรางวัล สองแสน บาทเป็นเครื่องต่อรองซึ่งเงิน สองแสน ในสมัยนั้นสูงมากนะครับ ลูกน้องคนนี้ครับคือผู้ที่ขับรถให้ตี๋ใหญ่ในการเดินทางครั้งสุดท้าย และก็ตามคำให้การบางกระแสนะครับเขาคือผู้ที่ลงมือยิงตี๋ใหญ่จนเสียชีวิตก่อนที่ตำรวจจะมีการบุกเข้าจู่โจมเสียอีกเมื่อตำรวจเริ่มปฏิบัติการคนขับรถแล้วก็ลูกน้องอีกคนเนี่ยจึงได้มีการรับการไว้ชีวิตตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับสายข่าว การล่มสลายของตี๋ใหญ่จึงไม่ได้มาจากภาพ พลังภายนอกเพียงแค่อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเกิดจากการที่ผุพังของความภักดีจากภายในแก๊งของเขาเอง ประเด็นที่ว่าเขาอาจจะถูกลูกน้องสังหารไปก่อนแล้วทำให้ปฏิบัติการของตำรวจนั้นกลายเป็นเพียงการเก็บฉาก และการแสดงอำนาจของกฎหมายซึ่งท้าทายเรื่องเล่าทางการที่ว่าเป็นปฏิบัติการวิสามัญฆาตกรรมธรรมดาและเผยเห็นความจริงที่ซับซ้อนและคลุมเครือกว่านั้นมากเลยนะครับ จุดจบที่ปลายทางในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ทีมตำรวจ รวมถึงพลซุ่มยิงได้เข้าจู่โจมรถสองแถวที่ตี๋ใหญ่นั่งอยู่ แล้วก็ระดมยิงกระสุนเข้าใส่จนพรุนทั้งคัน ร่างของเขานั้นถูกนำไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาคร ซึ่งมีประชาชนเนี่ยนับร้อยนับพันคนแห่กันมาดูศพด้วยนะครับ เพื่อที่จะมีการสยบข่าวลือว่าตี๋ใหญ่ตัวจริงนั้นยังไม่ตาย ทางการตำรวจได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ นั่นก็คือการนำร่างของเขานั้นไปตั้งแสดงไว้ที่ใต้ถุนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลในกรุงเทพมหานคร ตำรวจได้ใช้หลักฐานลายนิ้วมือที่เคยพิมพ์ไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด มายืนยันอัตลักษณ์บุคคลอย่างเป็นทางการด้วยครับ การกระทำของตำรวจหลังการเสียชีวิตของตี๋ใหญ่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าปฏิบัติการสังหาร การนำร่างที่พรุนไปด้วยกระสุนมาจัดแสดงต่อสาธารณะ ก็คือมาตรการขั้นสูงสุดที่แสดงให้เห็นว่า ทางการนั้นไม่ได้กำลังต่อสู้กับคน แต่ว่ากำลังต่อสู้กับแนวคิด และตำนานที่ทรงพลัง พวกเขาจำเป็นต้องประหารตำนานนั้นให้ตายไปต่อหน้าสาธารณชน แต่ว่าความจริงที่ว่าข่าวลือนะครับยังคงแพร่สะพัดออกไป พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขานั้นประสบความสำเร็จนะครับในการสังหารคน แต่ว่าล้มเหลวในการสังหารตำนานครับ อาชญากรอมตะแม้จะว่ามีการแสดงศพแล้วก็ยืนยันอัตลักษณ์อย่างเป็นทางการ แต่ว่าข่าวลือนะครับกลับแพร่สะพัดไปในทันทีว่าตี๋ใหญ่ตัวจริงนั้นยังไม่ตาย แต่ว่าได้หลบหนีไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้ว อีกหนึ่งเรื่องเล่านะครับที่ได้รับความนิยมเพื่อใช้อธิบายการเสียชีวิตของเขาก็คือ ทฤษฎีที่ว่าอาคมของเขานั้นเสื่อมลงเพราะว่าไปทำผิดข้อห้ามร้ายแรง เช่นการลอดใต้ผ้าถุงของผู้หญิง ก็เชื่อกันว่าเป็นของอาถรรพ์ที่ทำลายมนต์คาถาทุกชนิดเลยครับ ข่าวลือเหล่านี้นะครับสะท้อนถึงจิตวิทยาของสาธารณชนนะครับที่ไม่ยอมให้เรื่องราวสิ้นสุดลง ทฤษฎีลอดผ้าถุงเป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งนะครับของการที่ตำนานสามารถปรับตัวเพื่อรับมือกับความจริงที่ไม่พึงประสงค์ได้ แทนที่จะยอมรับว่าอาคมนั้นไม่มีจริง เรื่องเล่าได้สร้างกฎข้อใหม่ขึ้นมาครับเพื่ออธิบายความล้มเหลวของมัน ซึ่งเป็นการรักษาความเชื่อพื้นฐานเอาไว้ ตี๋ใหญ่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม เป็นภาชนะสำหรับแนวคิดเรื่องของการต่อต้าน ขบฏ และอำนาจเหนือธรรมชาติ ซึ่งสัญลักษณ์เช่นนี้มีความทนทานกว่ามนุษย์ผู้เป็นแรงบันดาลใจ ให้เกิดมันขึ้นมาอย่างเทียบไม่ติดครับ ตี๋ใหญ่นะครับบนจอภาพยนตร์นะฮะ ปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมชีวิตของตี๋ใหญ่ถูกนำไปดัดแปลงสร้างเป็นละครโทรทัศน์ และภาพยนตร์นับครั้งไม่ถ้วนครับ ก่อให้เกิดวงจรที่สื่อเป็นทั้งผู้สร้างและก็ผู้ถูกสร้างโดยตำนาน นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปัจจุบันนะครับ มีละครโทรทัศน์ที่สร้างจากเรื่องราวของเขานั้นนะครับ ถึง ห้า ครั้งนี้เป็นอย่างน้อย และก็ล่าสุดนะครับในปีพศสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ภาพยนตร์เรื่องตี๋ใหญ่ฤกษ์ดาวโจร โดยผู้กำกับชื่อดังนะครับ อย่างนนทรีนิมิบุตร ก็กำลังจะมีการออกฉายทาง Netflix ด้วย ก็บ่งชี้ว่าเรื่องราวของเขานั้นยังคงมีมนต์ขลัง และก็เป็นที่สนใจของคนรุ่นใหม่อยู่เสมอเลยครับ การวิเคราะห์การดัดแปลงนะครับในแต่ละยุคสมัยตั้งแต่เวอร์ชั่นคลาสสิกในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่นำแสดงโดยฉัตรชัยเปล่งพานิช ไปจนถึงเวอร์ชั่นที่เน้นความดิบเถื่อนและก็ทันสมัยนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และภาพยนตร์นะครับที่กำลังจะมาถึงช่วยให้เราสามารถติดตามวิวัฒนาการของตำนาน และเข้าใจว่าเรื่องราวของเขานั้นถูกตีความใหม่เพื่อให้เข้ากับยุคสมัย และทัศนคติทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ รู้เท่าทันกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ